ขายดีไหมคะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีเจ๊คนสวยแหม
เป็นยังไง สวัสดีค่ะนะคะ ถ้าเรายังจำได้มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่พี่เปิ้ลเนี่ยไปตลาดม้ามาแล้วไปเจอแม่ค้าเนี่ยไปช่วยอุดหนุนเขานะคะนี่รายวันเหรอปกติดอกเท่าไหร่อ่ะพี่
ร้อยละยี่อ่ะ
ต่อวันหรือว่าไง
ได้
ฮะ
ใช่หักไม่หักนี่โอ้โห
จับกัน โห
เอาจริง
จ่ายค่าดอกหมดอ่ะ
บอกว่าอร่อยแล้วมาซื้อหน่อยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เปิ้ลมีประชุมนะคะ ตอนหกโมงเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าเอออยากจะช่วยแม่ค้าแหนมนะคะวันนั้นเพราะว่าเขาทำอร่อยมาก อย่างหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนเออเขาเรียกอะไรพื้นที่สมุทรปราการก็อยากส่งเสริม เราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เนี่ยเรามีประชุมแล้วก็ได้เลี้ยงลูกน้องด้วยนะคะ เราก็เลยให้น้องออฟเนี่ยนะคะไปคุยกับแม่ค้ามาว่าวันนี้จะมีการเหมาแม่ค้ามาที่นี่นะคะ
เออ มาจากคุณเปิ้ลจำได้ไหมที่เคยมาช่วยซื้อตอนนู้นน่ะคุณเปิ้ลสวยๆอ่ะ
อ๋อจ้าเออก็ว่าอยู่โหอ๋อที่ว่าที่สวยมากับน้องที่ว่าถ่ายคลิป
เออ เออ
ใช
แล้วซื้อยำไป่ห้าถุงนะใช่ไหมอ๋อจ้าจ้า
อ่าอ่านั่นแหละ
ก็คือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ จานนะคะ มาเลี้ยงพนักงานคุณเปิ้ลเราเข้าไปดูสถานที่กันดีกว่า ขายดีไหมคะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีเจ๊คนสวยแหม
เป็นยังไงจำได้ไหมวันนั้น
ได้แล้วค่ะได้ได้
อ่าก็วันนั้นนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะใน YouTube เอ่อพี่เปิ้ลนะก็คือแม่ค้าของเรานะคะ
จ้า
อยู่อะไรนะตรงไหนนะ
ตรงท่าเรือ
จำได้ไหมที่บอกว่าดอกรายวันร้อยละยี่สิบอ่ะ
จ้า
อ่านะคะ แล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าโอ๊ยไปช่วยเหลือทำไมแบบนู่นนี่นั่น วันนี้ไม่ต้องเลย
อ๋อ
เอาอย่างนี้เลยยกมาที่นี่เลยที่ทำงานเลยทุกคน
ลงมาที่นี่เลย
วันนี้เราเหมามาเนี่ยเท่าไหร่ร้อยร้อยร้อยบาทถุงใช่ไหม
จ้า
อ่าขายถุงเท่าไหร่
ห้าสิบค่ะ
อ่านะวันนี้ก็ต้องมีอ่ะเจ็ดพันกว่าบาทนะยังต่ำเนาะบอกเลยทำแล้ว
จ้า
happy มากนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออะไรไหมทุกคน
ด้วย
เราเจอแม่ค้าเนี่ยอย่างวันนั้นวันฝนตกเนาะเราเจอเนี่ยเราช่วยเหลือเงินอุดหนุนก็แล้วแต่ อันนั้นก็แค่ช่วยเหลือ แต่ถ้าเราช่วยเหลือเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยพูดง่ายๆมีโอกาสขายดี มีโอกาสโปรโมตตัวเองให้ทุกคนรู้นอกจากการที่เราช่วยเหลือเอาเงินให้เขาพันหรือห้าร้อยเป็นทิปเขาพี่เปิ้ลบอกเลยนะคะ ไม่ได้ความภาคภูมิใจเหมือนกับการที่เขามาทำมาหากิน แล้วเอาของมาขายเรา เพียงแต่เราแค่ส่งเสริมได้สนับสนุนเขาได้ แค่นี้ก็เป็นสุขแล้วค่ะ
เนี่ย
มีความสุขทุกครั้งที่มีการประชุมแล้วก็กราบขอบพระคุณเจ้านายอีกครั้งเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ น้ำลายสอเลยพี่
ที่แมว
<laughs>
อิ่มมากเลยสองถุงไม่อิ่ม
แล้วแล้ววันเนี้ยลูกน้องไม่ติดต่อมาเนี่ย
ว่า จ๋า
ตกใจไหมปุ๊บปั๊บ
ตกใจ ก็บอกว่าคนสวยเจ๊เปิ้ลคนสวยใครนะ ที่ฝนตกอ๋อนึกได้เลยแต่ว่าเจ๊เปิ้ลคนสวยมาเหมา
อ่าแล้วรีบไปทอดเพิ่มเลยเหรอ
เสร็จไหมลูก จะทอดเพิ่มกลัวจะไม่พอลูก
โอ้โห โอ้โห
ไม่พอลูก
เราทำทันเหรอเนี่ย
ทาน
โอ้แค่สามชั่วโมงเองเราไปแบบให้ลูกน้องไปแล้วแบบไปแจ้งมาว่าวันนี้เราอยากเอามาเลี้ยงพนักงาน
ได้ ก็กลัวจะไม่
ร้อยห้าสิบที่เนาะคนสู้ชีวิตเนี่ยฝนตกฤดูฝนเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากทำมาหากินลำบากมาก
ก็กลัวไม่
เงินทองก็ยิ่งลำบากอยู่ละ ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยทุกคนดูไว้ได้ได้เป็นกำลังใจตัวเองนะคะ ว่าคนเราอะทำมาหากินสู้ไปเถอะค่ะนะคะพี่บอกเลยว่ายังไงวันหนึ่งอะเราก็สำเร็จจะช้าหรือจะเร็วสำคัญที่กำลังใจ ถ้าเราไม่งอมืองอเท้านะคะพี่เปิ้ลบอกเลยว่ายังไงก็สำเร็จช้าหรือเร็วเท่านั้น เคยท้อไหมเวลาขายฝนตก
เคยนะท้อแต่ก็ท้อเราก็ต้องสู้อะนะ
วันหนึ่งจ่ายดอกเท่าไหร่
วันละสองสามพันอ่ะ
ฮะ
วันละสองพันสองพันสามพัน
ให้ดอกวันละสองพัน
คุณอ่ะต้องวิ่งหาทุกวันอ่ะ
โอ้โห
เราก็ต้องขายอ่ะไม่ขายจะเอาที่ไหนส่งมัน
ขายยำเนี่ยต้องกำไรต้องมากกว่าสองพันนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ใช่มันก็ได้อยู่ถ้ามันขายมันก็ได้อยู่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็พอตอนนี้เดี๋ยวพนักงานก็ขึ้นประชุม นะนะคะก็ยำใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเลยแล้วก็เดี๋ยวเท่าไหร่ก็มานับกันนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ก็อาจจะลงมาอาจจะเจอกันทันหรือไม่ทันเนาะ
จ้า
ยังไงก็ต้อง เรียกอะไรต้องให้กำลังใจแม่ค้าสู้ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีงานมีอะไรนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะติดต่อมาให้เนาะ
จ้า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 
อ่าช่วยได้ก็ช่วยกันค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ จ้า
ที่แม่ค้าอุตส่าห์ยกแผงมาให้เนาะแล้วก็มาทำของอร่อยๆพวกเรากิน
จ้า
แล้วโอกาสหน้าเจอกันนะคะพี่อ้าวขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะเจ๊เปิ้ลจ๋าขอบคุณนะคะ
จ้า